นำกระเพาะปลาลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยนี่นะครับ เนื้อปูเน้นๆเลยครับทำทานเอง เห็ดหอมลงไปเลยนี่นะครับ ต้นหอม ซอยเส้นอย่างนี้หั่นเส้นอย่างนี้นะครับลงไปเลยครับ ไข่ไก่ก็ประมาณสี่ฟองนะครับ สีผสมอาหารนะครับสีเหลืองไข่ เติมลงไปนิดนึงเพิ่มสีสันให้สวยงามมากขึ้นนะครับ เหยาะพริกไทยลงไปนิดนึงนี่นะครับ ซอสผัดอเนกประสงค์นะครับเติมลงไปเลยง่ายๆเลยนะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ มีซอสติดครัวไว้ก็สะดวกสบายนะครับนี่นะฮะ ผัดได้หลายเมนูเลยนะครับสำหรับซอสผัดอเนกประสงค์ของเรา นี่นะครับ ถั่วงอกนะครับเราจะผัด ทีหลังนะครับ ผัดตัวกระเพาะปลาเสร็จเราจะเติมถั่วงอกทีหลัง ถั่วงอกจะได้ไม่ช้ำมากนะครับเดี๋ยวจะผัดครึ่งเดียวพอนะครับ ผัดไม่นานนะครับสุกง่ายมากนะครับ ลงถั่วงอกลงไปเลยนะครับ นี่นะครับลงไป แล้วก็ผัดซ้ำเลยครับ เอาแค่ถั่วงอก ยุบพอนะครับ เอาแค่พอสลบนะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับกระเพาะปลาผัดแห้งของเรานะครับนี่นะครับเมนูง่ายๆนะครับทำทานไม่ยากครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะลงผักชี ไปด้านบนนิดนึง ให้พอสวยงามนะครับกระเพาะปลาผัดแห้งเนื้อปูเห็ดหอมของเรานี่นะครับเมนูวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับเวลาทานนะครับก็ทานได้คู่กับทั้งเป็นผักกาดแก้วผักสลัดคอส green oak red oak butterhead ได้หมดนะครับทานคู่ทานแกล้มได้หมดเลยนะครับนี่นะฮะก็ฝากลองเอาไปทำทานกันดูนะครับ